ณ บ้านแห่งหนึ่งที่อาศัยอยู่ร่วมกันสามคนคือ พ่อ แม่ และลูกสาว ที่ชื่อว่านวล เมื่อก่อนนวลเป็นเด็กที่มีนิสัยน่ารัก และยังเป็นที่รักของทุกคนอีกด้วย วันหนึ่ง เธอได้มอบหมายจากเพื่อนๆให้เธอเป็นหัวหน้า ซึ่งเธอก็ทำตัวเป็นเบี้ยบน และทำให้เพื่อนๆของเธอกลายเป็นเบี้ยล่าง ราวกับสำนวนที่ว่าเบี้ยล่าง เบี้ยบน
เบี้ยล่าง เบี้ยบน เบี้ยล่าง เป็นสำนวนความหมายว่า อยู่ใต้อำนาจ เสียเปรียบ เป็นรอง ตรงข้ามกับสำนวนเบี้ยบน ที่มีความหมายว่า มีอำนาจเหนือ ได้เปรียบ เป็นต่อ
จนทำให้เพื่อนๆไม่ชอบเธอ ทำให้เธอกลายเป็นคนที่แตกฝูงแหกคอก
แตกฝูงแหกคอก หมายถึง พฤติกรรมหรือการกระทำใด ๆ ที่แตกต่างหรือแยกออกจากหมู่
จนบางครั้งเธอก็รู้สึกว่าตนเองเหมือนปลาซิวปลาสร้อยในหมู่ของเพื่อนๆ
ปลาซิวปลาสร้อย คำว่าปลาซิวเมื่อใช้คู่กับปลาสร้อย เป็นสำนวนเปรียบเทียบ หมายถึง ผู้ที่ไม่มีความสำคัญ มีบทบาทน้อย
คุณคะ ช่วงนี้ลูกดูแปลกๆ พูดด้วยก็ไม่ขานรับ นั่นสิคุณ ช่วงนี้ลูกดื้อขึ้นมาก สงสัยต้องทำอย่างที่โบราณว่าไว้ ว่ารักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีบ้างแล้วล่ะคุณ
รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี สำนวนสุภาษิตนี้หมายถึง เวลาลูกทำผิดก็ควรอบรมสั่งสอนลูก และมีบทลงโทษตามความเหมาะสม
อย่าเลยค่ะคุณ ฉันว่าฉันจะไปลองคุยกับลูกสักหน่อย ว่าลูกมีปัญหาอะไร จะได้ช่วยแก้กันได้ทันท่วงที นวล แม่ขอคุยอะไรหน่อยได้ไหม ได้ค่ะคุณแม่ ลูกมีเรื่องอะไรไม่สบายใจ อยากเล่าให้แม่ฟังไหมคะ <laughs> คุณแม่คะ นวลรู้สึกว่าช่วงนี้นวลไม่มีเพื่อนเลยค่ะ ทั้งๆที่นวลก็สอบได้ที่หนึ่ง หนูลองนึกดูดีๆสิคะ ว่าหนูไปทำความผิดอะไรมาหรือเปล่า ผิดจนทำให้เพื่อนไม่ได้อยากยุ่งกับหนู ไม่นี่คะ หนูก็แค่ให้เพื่อนทำงาน แล้วก็บ่นนิดหน่อย เท่านั้นเองค่ะ ก็หนูเป็นหัวหน้านี่คะคุณแม่ <laughs> ลูกจำสำนวนผญาที่คุณย่าสอนตอนที่ลูกไปต่างจังหวัดได้ไหมคะ
ผญาคำสอน ผญา เป็นถ้อยคำ คำสอน สำนวนที่ปราชญ์อีสานเรียบเรียงเป็นรูปของคติธรรม คำสอน ภาษิตโบราณ หรือคำเปรียบเทียบจากนิทานพื้นบ้านต่างๆ
อีหล่า เจ้าจงจำเอาไว้เด้อ ว่าเฮาเกิดมาก็ต้องขยันหมั่นเพียร ไม่เกียจคร้าน ทรัพย์ความรู้บ่แม่นของไผ ผู้ใดมีใจเพียร หากสิหล่อนพ้อ ใครตั้งใจเล่าเรียน ขยันหมั่นเพียร ก็จะพบโอกาสที่จะได้เจอแห่งทรัพย์ความรู้ ข้อต่อไป เมื่อทำการสิ่งใด ให้คิดก่อนทำ เพราะการบ่คิดถี่ถ้วน สิโอ้โอยภายหลัง มันสิเสียของควรเครื่องคูณควรได้ และข้อนี้เจ้าจงจำเอาไว้ คือการรู้จักวางโต แม้นเจ้ามีความรู้อยู่เต็มพุงเพียงปาก คันสอนโตบ่ได้ ไผสิยองว่าดี อีหล่าเอ้ย แต่หากเจ้าบ่รู้จักวางโต ใครจะมาสรรเสริญเจ้า อ๋อ นวลรู้แล้วค่ะคุณแม่ ที่เพื่อนไม่ชอบนวล เพราะว่านวลทำตัวเป็นใหญ่ต่อหน้าพวกเขา นวลไม่เหมือนเมื่อก่อน พวกเขาเลยไม่ชอบนวลใช่ไหมคะคุณแม่ แม่ไม่รู้หรอกนะ แต่เมื่อลูกรู้แล้ว ลูกก็ควรนำสิ่งที่คุณย่าสอนไปปรับใช้นะลูก ค่ะคุณแม่ นวลจะนำสิ่งที่คุณแม่เตือน และสิ่งที่คุณย่าสอนไปแก้ไขนะคะ นวลจะกลับมาเป็นเด็กที่น่ารักของทุกคนให้ได้ค่ะ ดีค่ะลูก แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ สู้ๆนะคะคนเก่งของแม่ กลับมาเป็นนวลที่น่ารักของแม่นะคะ นวล มานั่งตรงนี้สิ ข้างๆเรา เธอไม่เกลียดฉันแล้วหรอ ไม่แล้ว ก็หลายวันมานี้ นวลก็น่ารักขึ้นตั้งเยอะ เพื่อนคนเดิมของฉันกลับมาแล้วนี่ จริงหรอ เย้ ฉันดีใจสุดๆไปเลย และแล้วเรื่องก็จบแบบแฮปปี้นะคะน้องๆ เข้าใจกันไหมเอ่ย สำหรับผญาคำสอนของภาคอีสาน และสำนวนของภาคกลาง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบาย